อ๋อขบวนห้าสามหก วิ่งมา ทางล่องจริงๆด้วยนะครับ นั่นแหละผมเห็นแล้ววิ่งมาทางล่อง แต่ก็น่าจะเปลี่ยนที่เมืองพลนี่แหละครับเพราะว่า ห้าหนึ่งเจ็ดนี่ วิ่งมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ เข้าบัวใหญ่ ให้วิ่งมาทางขึ้นนะครับไม่ใช่ทางล่องผมพูดผิด <laughs> ขบวนห้าสามหกนี่วิ่งมาทางทางขึ้นนะครับ น่าจะจากบ้านบ้านแฮดแหละครับผมว่า แต่ว่าขบวนสี่หนึ่งแปดนี่ผ่านไปตั้ง โอ้ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วครับ ขบวนห้าสามหกเพิ่งวิ่งมาถึงเมืองพลผมรอตั้งนาน